กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆท่านก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในช่อง แอ้นrider ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งในวันที่ผมเนี่ยสงสัยไม่ใช่ในวันที่ผมเนี่ยสดใสมากเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมอัดคลิปในเวลา 5:44 นะก็ที่ต้องตื่นเช้ามาอัดคลิปเนี่ยก็เพราะว่าตอน 10:30 เนี่ยผมจะต้องไปฉีดวัคซีนที่โรงเรียนนะครับผมก็ กลัวเหมือนกันแต่ว่าก็นอนแล้วกินน้ำ ก็เยอะอยู่แล้วก็กินข้าวเนี่ยก็พอประมาณนะครับช่วงเช้าเนี่ยก็กะว่าจะรับประทานมาม่าก่อนมาม่าในมื้อเช้าลองท้องก่อนนะ ก็ถ้าอาการเบื้องต้นเนี่ยหรือว่า ก่อนที่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยผมต้องมาเปิดคลิปก่อนนะครับเพราะว่าเข้าไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่านะถึงให้ถ่ายผมก็ไม่ถ่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายๆเนี่ยจะมารีวิวอาการให้ดูเบื้องต้นว่าอาการเนี่ยหลังฉีดมาแล้วเนี่ยมีอาการปวดไหมมีอาการไข้ขึ้นไหมอันนี้สำหรับตัวผมนะคนอื่นอาจจะมีอาการไข้ขึ้นอ้วกอาเจียนเวียนหัวอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวส่วนตัวผมเลยกันละกันว่ามันมีอาการอะไรบ้างนะครับก็ รอดูนะ ผมก็ฉีดเข็มแรกนะครับได้ข่าวว่ามันน่าจะมีเข็ม2แหละอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าอาการเนี่ยเขาบอกว่าหลังฉีดมาแล้วเนี่ยคุณครูเรียกประชุมนะหลังฉีดมาแล้วเนี่ย จะมีการกักตัวก่อนกักตัว30นาที ว่าหลังฉีดแล้วเนี่ยมีอาการอะไรไหมมีอาการเวียนหัวปวดหัวเป็นลมไหมอะไรแบบนี้ถ้าไม่มีอาการเบื้องต้นแบบนั้นเขาก็จะให้กลับบ้านแต่ว่าถ้ามีอาการแบบนั้นเนี่ย เขาก็จะให้อยู่ต่อนะครับแล้วก็น่าจะเอาตัวส่งโรงพยาบาลแหละอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนบ่ายครับไป
One eternity later.
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ฉีดวัคซีนไปเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วนะครับแต่ว่าพูดเสียงดังไม่ได้นะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ยจะไปรีวิวอาการให้ดูนะครับว่าอาการเบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงนะเดี๋ยวเจอกันตอนกลับบ้านครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็มาอยู่ในช่อง แอ้นrider นะ มาหลังจากที่เราเนี่ยฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็รอดูอาการ30นาทีเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาบอกอาการให้ฟังนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมสำหรับผมนะ ว่ารู้สึกยังไงตอนที่ฉีดตอนแรกเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมดกัดแต่ว่ามันไม่เจ็บอ่ะมันเหมือนมีอะไรจิ้มนิดนึงอ่ะ แล้วมันจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรเลยครับหลังฉีดเสร็จเหมือนเราแค่โดนจิ้มแค่นั้นเองต่อมาพักหลังจาก30นาที ก็รู้สึกว่ามีอาการ ปวดหัวหน่อยๆแล้วก็หาย แล้วก็มีการกระตุกอะตรงแขนที่ฉีดนะนิดหน่อยแล้วก็หายนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรยังปกติยังกระโดดโลดเต้นได้ยังคึกคักได้คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ บอกก่อนว่าอาการของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะลองดูแผลที่เราฉีดมาหน่อยนี่แผล เห็นไหมนี่ผมฉีดแล้ว ฉีดแล้วนะ แล้วก็ไปฉีดเข็ม2อีกทีเนี่ยวันที่8พฤศจิกาแต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวครูประจำชั้นห้องผมเนี่ยจะแจ้งอีกที ก็สำหรับใครที่ฉีดวัคซีนแล้วหรือถ้าใครไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างนี้เลย และสำหรับใครที่มีอาการหลังจากฉีดวัคซีนเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอดูจะเป็นคลิปเกมหรือคลิปอะไรรอดูใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่วยกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆไปเนี่ยก็จะได้แจ้งเตือนแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจะได้มาดูเป็นคนแรกๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย